สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมอาจารย์คมนะครับ เดินทางมาเยี่ยม ยายทองเหรียญเน็ตไอดอลสวัสดีจ้ะยาย
สวัสดีจ้า
เอ้ยดูสดใสแต่ว่ามื้อนี้ไหมมาแจ่มปุยลุยแต่ขึ้นนาน เดี๋ยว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 แฟนคลับเปิ่นฝากมาถามว่า ไอ้ มื้อคืนจัดบ่จัดบ่มื้อคืนนี่
จัด
วื้อ
บอกกลางมุ้งแล้วก็จัดตัว
บ่ ไผจัดก่อน ไผจัดก่อน
โยง
เนี่ยว่าแม่นกับหอมบ่เนาะ
อ๋อ
ว่ามันจะขวามบ่เนาะจัดก่อนน่ะว่ามันจะขวามบ่เนาะวนน่ะ ครับพอดีมันเป็นสีย้ายที่บ่ฟังอืม อ่า คุณเพ็ญพุทธอ่าพอดซัวนะเพิ่น ส่งเงินมาให้ยายนี่ สองพันบาท สองพันบาทพุ่นเด้แต่ว่า
จ้า
บาทที่นี่ข่อยนี่กะเลยให้แม่บ้านอืม เพิ่นไปซื้ออ่าของแห้งพวกมาหมอมาม่ามาให้ อ่าแล้วกะ อ่า ไปซื้อไม้กวาดซื้อแนวถูบ้านแล้วกะ จ้าง เพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดให้นั่นอ่ะ คุณแม่บ้านข่อยเฮ็ดอยู่ข้างนอก อันนี้ ยายไอ้ มณีวันเพิ่นเฮ็ดให้ จ้างเพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นก็มาเฮ็ดต่างเอาบุญ จ้างเพิ่นกะ เอาเงินส่วนนี้ล่ะเอาให้เพิ่นสองร้อย เพิ่นมาเฮ็ดซอย มันสกปรกเฮียนหกบ่สมศักดิ์ศรีบ่สมนางงาม <laughs> บัดที่นี่กะ อ่า เหลืออีก สองร้อยให้หลายบ่ได้อ่ะ สวัสดีจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า
เออนั่นล่ะได้อีกสองร้อยนี่ก็คือ อ่า เอาให้ยายไว้ถ้าซื้อ น้ำอารมณ์น้ำหยังกินอ่า เป็นเงินหกร้อยเด้บัดที่นี่อ่าเงินหกร้อยเราได้บัดที่ฟัง
พ่อดิ
บัดที่นี่ประมาณวันจันทร์ วันจันทร์ผม สั่งที่นอนน้ำหลานสาวที่อยู่ดอนที่นอนผ้าห่มนุ่มๆ ที่นอนหรูๆ แล้วกะหมอนอีก ชุดพันหา ไม่เจ้า อ่าไม่เจ้าพันหาอืมพันหา อ่าอันนี้กะนี่ล่ะ ของนี่กะแค่สองร้อยกับมันไม่กวดอันนั้น อืม มันกะเหลือเศษอยู่ห้าร้อยก็ไม่เจ้าสองร้อยซื้อของสองร้อย
จ้า
กลัวแล้วก็สิให้แม่บ้าน ที่เพิ่นมาเฮ็ดอ่าไอ้เพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดให้อันย้ายมาริวันข้อยก็สิตื้มข่อยใส่ให้อีกร้อยหนึ่งที่นอนประมาณวันจันทร์ไม่เกินวันจันทร์อังคารนี่แหละได้เด้อ
จ้า
มาที่นี่สิมาให้ตู้ยงปูที่นอนใหม่ๆให้ เออปูที่นอนใหม่ๆให้แล้วก็ แล้วก็ที่นอนนุ่มได้ยายอ่าที่นอนหกฟุตที่นอนใหญ่นอนได้สองคน หามเอาหมาไปนอนน้ำ ให้นอนกับผัว กลางมุ้งใส่ที่นอน
อันนี้แล้วค่อย
เออนั่นแหละกลางมุ้งใส่ที่นอนอ่ากลางมุ้งใส่ที่นอนแล้วก็ อ่า
มึนตาเลยไหม
เอานั่นมาห้อยพร้อมเด้อ
เอ๊ะ
เอาดอกไม้มาห้อยพร้อมเด้อมื้อนั้นเด้อ
จ้า
เออข้าเจ้าเสียที่นอนมาให้จากอุดรธานีเสียมาส่งอยู่บ้านข่อยก่อนแล้วเสียเขาเข็นมาพี่หลานสาวสร้างน้ำหลานสาวเขาขายที่นอนขายผ้าห่มนวม มันหนาวแล้วมันจะได้นอนหมองนุ่มๆจะได้มีผ้าห่มอุ่นๆห่มเด้อยายนั่นล่ะ
จ้า
เอาขอบคุณเป็นหลายแน่คุณอ่าเพนพุทธ ขอดซัวขอบคุณเพิ่น
ขอบขอบคุณคะ
อ่าอวยพร่ให้เพิ่นนำอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งนำ
ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งจะได้เก็บได้เป็น
เออแล้วก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะที่เพิ่นเป็นห่วงยายน่ะมีแต่คนเป็นห่วงให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งนำ อืม ได้ยินบ่
จ้า
บอกว่าเป็นมิตรจ้าจ้าจับป่าซะ
<laughs>
ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับคุณเพ็ญพุทธนะครับคุณเพ็ญพุทธคอดซัวนะครับส่งเงินมาให้อ่า สองพันครับโอนเงินเข้ามาบัญชีผมนี่แหละนะครับอาจารย์คมเชี่ยวนี่แหละแล้วผมกะจัดแจงนะครับเงินพันหานะครับเงินพันหากะ สั่งที่นอนกับผ้าห่มกับอ่า หมอนนะครับ น้ำร้านสาวที่อยู่จังหวัดอุดรธานีครับประมาณวันจันทร์อังคารนี่แหละว่าน่าจะเกินนี่ครับเดี๋ยวสิยกมาไว้ให้เพิ่นนะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือห้าร้อยกะนี่แหละครับพี่น้องครับอ่า ซื้อปลาซื้อมาม่าแล้วก็ไว้เราถือสองร้อยถือหลายบ่ได้เดี๋ยวสิไปกินเหล้าอีกนะครับค่อยๆเศร้าถ้าอยากได้เงินเฮ้ย
กินแล้ว กินแล้ว
เนี่ย
ว่ากินได้หรอก
เออกินแล้ว
กินแค่สิบบาทนึงขายบอกของให้ลูกสาว
บื้อ บื้อ เอาลูกสาวก็ได้ ได้ขายให้หมอ ครับเอา
ให้
อืม อืม เอานั่นละ ดีใจวะเพิ่นสิซื้อของมาให้เป็นที่นอนเป็น
ดีใจจ้ะ
เออดีใจนั่นล่ะดีใจนั่นล่ะโอ้สดใสบู๊
<laughs>
ครับขอขอบคุณหลายเด้อครับคุณเพ็ญพุทธอ่า คอดซัวนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับบ่ว่าสิเป็นอ่าคุณทิฟฟี่บ่ว่าสิเป็นคุณอ่านี่สุมานีบ่ว่าสิเป็น อ่า คุณบุษบาถาโอดนะครับขอบคุณหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงครับพี่น้องครับเพชรบุญน้ำกันครับอ่าความเป็นห่วง ก็เท่ากับว่า เฮาเฮ็ดบุญน้ำกันครับเฮ็ดบุญคือกันนะครับเพิ่นเป็นห่วงแต่ว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะมายามมาเยี่ยมเฮาได้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่ขั้วโลกเหนือก็มีขั้วโลกใต้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมสิไป หา ยายจักหน่อยกัน อ่ายายมะลิวันนะครับ อ่า สวัสดีจ้ายายอืม
จ้า
ครับอืม ไปเฮ็ดที่นอนให้เพิ่นใหม่ครับ มือ ประมาณวันจันทร์อ่าวันจันทร์วันอังคารนี่แหละเดี๋ยวย้ายมาปูที่นอนให้เพิ่นเด้อเดี๋ยวสั่งที่นอนจากอุดรอยู่จากหลานสาวอยู่อ่าที่นอนพันหาที่นอนเป็นที่นอนเป็นผ้าห่มนวมเป็นหมอนอ่าเฮ็ดเอาบุญเอาย้ายอืมก็สิเอาให้ใส่อยู่ดอกแจ็คนิดๆน้อยแจ็คสองร้อยอืมกาเงินเพิ่นโอนมานั่นล่ะ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้ออ่าขอบคุณหลายนี่ครับเออ ส่งเป็นบ้านแน่ว่าที่นี่ <laughs> เออ เมฆลอยกระจายอยู่ใน ฟ้าสูงและละเลียว ลมหนาวเริ่มปลิวปลิวมาเมื่อฟ้า สิ้นฝน ฝนสิ้นเหมือนพี่ สิ้นใจ น้องจากพี่ไปไปพร้อมหยาดฝน ลงคอยหน้ามน มนมอง ลองเพลงฟังแน่เอาจากหน่อยแล้วแล้วลองเพลงให้แฟนคลับคนฟังจากหน่อยนะลอง
ลองว่าเป็น
เอาจะว่าลองเป็นตีจะบาดได้นี่ เท่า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 จริงๆเมียเฮาจังหน่อยเนาะ
แต่จุดโยงเหรอลอง
เอ้ย <laughs> ครับพี่น้องครับ อาการลักษณะนี้คืออาการที่เราบ่ได้กินเหล้าหลายเป็นอาการที่เริ่มดีขึ้นครับเดี๋ยวนี้ถ้าถือเรา เอาแล้วครับเถาจริงๆเมียเฮาแล้วนะครับนี่มีความอายแล้ว <laughs> อายปันสามซ้ำหน่อยประกาศลองให้ฟัง อ่า เอาไปเก็บไว้ดีเนี่ยล่ะพวกปลาหมึกพวกปลาฉีโกนี่ บ้านเฮาบ่มีกินเด้บ่มีทะเลเด้ คือเจ้าเลี้ยงได้อยู่ว่าปลาหมึกอ่ะ หมาน้อยอยู่ไสไผเบิ่งแหน่หมาน้อย
หุ่นนี่หุ่นได้ไปเถอะ
เออมันมันหกบ่
หกมันอยู่หุ่น
มีจักตัวเดี๋ยวตัวมีคนเอาไปไป
หกตัว
ยังเหลืออยู่หกตัวคือเก่า
แล้วบ่หาย
โอ้ตัวยงมาให้
แล้วรู้ตน
จัดฉลองมุงไม่หักว่าเมื่อคืนนี่ เมื่อยบ่
เนี่ยจ้ะ
<laughs> โอ้ยเนาะ เจ้าว่าตู้ยงคุ้มเจ้าเห็นว่าข่อยบ่เสียดอกเจ้าต้องคุ้มตู้ยง <laughs> คือต่างคนต่างคุ้มกัน โอ้ยเนาะ ถ้าแป้งปุยลุยหอมมาแป้ง
หอม
อืมแป้งอ่า
จ้ะ
คุณ คุณนี่สุมานี่เพิ่นซื้อมาให้แป้ง
เพิ่นเอาพระลาไปดิ
ผู้ใดไป
เรียน
เออให้แบ่งให้เขาเจ้าไปกินน้ำเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่
เออเออดีแล้วดีแล้วเพิ่นกำลังบอกว่าเออลูกสาวยาพาราไปเดี๋ยวเพิ่นก็เอาขึ้นมาให้ อ่าย้ำเจ็บย้ำเป็นก็กินเพราะว่ามืดค่ำมา ไปหาหมอหาหมอว่าได้ได้ย้ำเป็นมาเออมันเป็นสั่นเด้อืม เอาพี่น้องครับมื้อนี้เอาไว้สำหรับก่อนสำหรับคลิปย้ายท่องเหรียญนะครับมื้อนี้ผมอ่า ให้แม่บ้านเพิ่นจัดแจงนะครับซื้อ ปลาแห้งมาม่านะครับเออมาไว้ให้เขาเกามาใบตะโดนแล้วล่ะครับอ่าแล้วก็ อ่าให้เพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดสะอาดบ้านให้ครับให้มันเป็นตาอยู่ขึ้นกว่าเก่า อ่าเดี๋ยวบัดที่ประมาณวันจันทร์อังคารจังฉลองที่นอนใหม่เด้อ
จ้า
พันหาจังฉลองที่นอนใหม่ครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วเอาไปบายหน่อยไปบายหน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมเชี่ยวครับนี่คือยายทองเหรียญครับอ่า ยายบ้านนอกคอกหน้าบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นคนดังคนอยากหูจักโดยคนหูจักเจ้าทั่วโลกเลยเด้ มีแต่คนอยากมายามยายทองเหรียญโอ้ยอยากเห็นหน้าเพิ่นแท้เพิ่นคือสีงามเนาะเพิ่นคือสิคือทับทิมอัญญลินเนาะ <laughs> เฮ้ยเนาะทับทิมอัญญลิน <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผมอาจารย์คมเชี่ยวขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับไปแล้วครับ
ไป